สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee's Fashion นะคะ ซึ่งเป็นช่องแห่งการแบ่งปันความรู้เรื่องการตัดเย็บเสื้อผ้า และก็การสร้างแพทเทิร์นในรูปแบบต่างๆนะคะ คลิปนี้มาดูวิธีการสร้างกางเกงขาสั้นแบบวัยรุ่นกันนะคะ ซิปด้านหน้าแล้วก็ใส่ขอบเอว ชายกางเกงจะเชิดขึ้นนะคะ แล้วก็ข้างตัวจะบานออก ซึ่งดัดแปลงได้ตามความต้องการของผู้สวมใส่นะคะ มาดูวิธีการทำกันค่ะ จากด้านบนกระดาษนะคะ ให้วัดลงมา1ไม้บรรทัด ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ จะทำชิ้นหน้ากับชิ้นหลัง ในส่วนนี้จะเป็นจุดกึ่งกลางหน้าชิดริมกระดาษนะคะ ให้วัดเข้าไป5 ครึ่งนะคะ จะเป็นเป้ายื่นของชิ้นหน้า จะกำหนดความยาวที่ 33 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ให้วัดเป็นความกว้างนะคะ 39 เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งค่ะ แล้วก็ตีเส้นเชื่อมกันทุกเส้นค่ะ จะตีเส้นให้เห็นชัดๆนะคะ แล้วก็แบ่งครึ่ง จะได้ลักษณะเส้นแบบนี้ก่อนนะคะ จากเส้นเอวให้วัดเส้นเป้าลึก 26 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันผ่านเส้นเป้ายื่นชิ้นหน้าค่ะ จุดนี้จะโค้งเป้ายื่น 2.5 เซนติเมตร เก็บปลายขา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ แล้วก็จากจุดเป้าลึก ให้วัดขึ้นมานะคะ 6 เซนติเมตร จะเป็นเส้นสะโพกล่างค่ะ ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ในจุดนี้ก็โค้งนะคะ เป้ายื่นชิ้นหน้ามาที่เส้นสะโพก เส้นกึ่งกลางหน้าให้วัดเข้านะคะ 1 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพก ลากเส้นใหม่นะคะ จะได้เห็นเส้นชัดๆ แล้วก็จากจุดกึ่งกลางหน้า ให้วัดลงนะคะ 1.5 เซนติเมตร แล้วก็จากจุดนี้จะเป็นข้างตัวนะคะ ให้วัดนะคะ 29 เซนติเมตร 29 เซนติเมตร ส่วนนี้ก็จะโค้งนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านข้างของกางเกงนะคะ ขั้นตอนของการทำกระเป๋าจากจุดนี้นะคะ ให้วัดลงไป 7 เซนติเมตร แล้วก็วัดมาทางด้านนี้ 10 เซนติเมตร แล้วก็ให้โค้งกระเป๋าค่ะ แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ให้วัดลง 13 เซนติเมตร ด้านนี้ 5 เซนติเมตร แล้วก็โค้งกระเป๋ามานะคะ แล้วก็ในจุด 1.5 เซนติเมตร ให้ตีเส้นเอวใหม่ค่ะ ในส่วนของซิปด้านหน้า ให้วัดออกมานะคะ 3 เซนติเมตร แล้วก็ตีเส้นขนานไปที่เส้นสะโพก แล้วก็โค้งปลายซิปค่ะ ชิ้นหน้าก็เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มาทำชิ้นหลังกันค่ะ ตีเส้นออกไปนะคะ ความยาวก็เท่ากับชิ้นหน้า คือ 33 เซนติเมตร ส่วนแรกให้วัดออกไป 19.5 จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ด้านนี้ 19.5 เซนติเมตร ด้านนี้จะเป็นด้านข้าง แล้วก็วัดออกไปอีก 23.5 ตีเส้นเชื่อมไปเลยค่ะ เส้นเอววัดลงไป 26 เซนติเมตร เป็นเส้นเบ้าลึกของชิ้นหลัง ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ เป้ายื่นชิ้นหลัง อีกหนึ่งเท่าของเป้ายื่นชิ้นหน้านะคะ ก็จะเท่ากับ 11 เซนติเมตร ตีเส้นยาวไปเลยค่ะ วัดขึ้นมา6เซนติเมตร เป็นเส้นสะโพกล่าง จุดนี้ก็โค้ง3เซนติเมตร กำหนดจุดไว้ค่ะ กึ่งกลางหลังวัดเข้า2เซนติเมตร แล้วก็วัดขึ้น3เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นสะโพกล่างค่ะ แล้วก็โค้งเส้นเป้ายื่นชิ้นหลังค่ะ ผ่านจุดที่กำหนดไว้มาที่เส้นสะโพก จะได้เห็นเส้นชัดๆนะคะ เก็บปลายขา 1.5 เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกับเส้นเป้ายื่นชิ้นหลัง แล้วก็จากจุดนี้นะคะ ก็วัดออกมานะคะ เท่ากับชิ้นหน้าคือ 29 เซนติเมตร แล้วก็โค้งจากจุดนี้มานะคะ โค้งไล่มาเรื่อยๆให้เส้นกลืนกันให้สวยงาม แล้วก็โค้งเส้นให้กลืนกันให้สวยงามค่ะ จะเป็นชาย กางเกงนะคะ ส่วนเส้นเอวก็ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ชิ้นหลังจะทำเกล็ดนะคะ ให้แบ่งครึ่งค่ะ เกล็ดกว้าง3เซนติเมตรก็วัดออกด้านละ 1.5 เกล็ดยาว7เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันค่ะ ปิดเกล็ดแล้วก็ตีเส้นใหม่นะคะ เมื่อตัดออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้าง เมื่อตัดออกมาก็จะได้แบบนี้นะคะ ในส่วนของชิ้นหน้า ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะคะ ตัดออกมา2ชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบค่ะ ในส่วนของชิ้นหลัง ก็ตัดผ้า2ชิ้นนะคะ เผื่อเย็บโดยรอบวางตามยาวผ้าเลยค่ะ ในส่วนของชายกางเกงก็แค่ ม้วนเย็บนะคะเล็กๆ ซึ่งก็จะน่ารักดีค่ะ เวลานำมาต่อกันนะคะ ด้านข้างก็นำมาต่อกันแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นกระโปรง ด้านข้าง <coughs> กางเกงวันนี้ก็จะเป็นกางเกงบานๆค่ะ น่ารักดีค่ะ เมื่อตัดออกมานะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็น ด้านข้างของชิ้นหน้า ด้านนี้ก็จะเป็นด้านข้างของชิ้นหลัง แล้วก็นำมาต่อกันนะคะ ในส่วนด้านข้างของกางเกงก็จะบานพลิ้วๆนะคะ ชิ้นหน้าก็วาง2ชิ้น ชิ้นหลังก็วาง2ชิ้น เผื่อเย็บโดยรอบ ในส่วนของปลายของกางเกงนะคะ ก็ม้วนเย็บเล็กๆค่ะ ซึ่งจะปล่อยให้เป็นกางเกงที่บานๆพลิ้วๆนะคะ ในส่วนของ กระเป๋าก็กดรอยออกมานะคะ2ชิ้น แล้วก็ชิ้นหน้าชิ้นหลังก็นำมาต่อกัน ก็จะเป็นกางเกงที่น่ารักทีเดียวค่ะ ซึ่งด้านข้าง ซึ่งปลายกางเกงก็ นำมาประกบกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกินอยู่ก็ตัดทิ้งไป ในส่วนของขอบเอว จะทำเป็น ขอบเอวโค้งหรือว่าขอบเอวตรงก็ได้ค่ะ แล้วก็ติดกระดุม1เม็ด ในจุดนี้นะคะ หรือว่าติดตะขอก็ได้ รายละเอียดจะเขียนไว้ใต้คลิปอีกครั้งนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชอบใจก็กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ